เริ่มต้นมีเงินน้อยลงทุนยังไงให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ผมนายแว่นลงทุนนะ เป็นผู้ที่เริ่มต้นลงทุนด้วยเงินแค่หลักหมื่นนะครับ ก็ประมาณสัก 13-14 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็สามารถลาออกจากงานประจำนะครับ โดยที่เงินปันผลเนี่ย เยอะกว่านะครับเงินเดือนประจำนะครับ ก็วิธีเริ่มต้นนะครับง่ายมากนะครับ ก่อนอื่นถ้าคุณมีหนี้คุณรีบไปปลดหนี้ก่อนนะครับ ยกเว้นว่าเป็นหนี้บ้านหรือว่าหนี้อะไรที่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าหนี้อะไรที่กินที่ใช้อย่าไปก่อเพิ่มนะครับอย่าไปก่อหนี้เพิ่มนะครับ หลังจากนั้นคุณต้องเก็บตังค์นะครับ คุณต้องเก็บตังค์นะ พอเก็บตังค์ได้เนี่ย ก็อย่าเพิ่งเอาไปกินไปใช้ อย่าเพิ่งเอาไปเที่ยวหรูหราอะไรยังไงนะ ให้มาศึกษาความรู้ทางการลงทุนนะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องรีบก็ได้ เก็บเป็นเงินออมเพื่อเป็นฐานทุนนะครับ พอคุณได้ฐานทุนแล้วเนี่ย ตรงนี้คุณก็คือมาเริ่มลงทุนนะ ทีนี้ผมไปอ่าน Facebook ของนายกสมาคม VI นะ คือพี่เชานะ แกบอกว่าวิธีทำเงิน100 ล้านนะ แกเขียนแบบง่ายมากเลยนะ ก็คือแกพี่เชาเฉลิมเดชนะ แกบอกว่า เริ่มต้นด้วยเงิน1 ล้านบาทนะครับ เอาเงินไปซื้อหุ้น100เด้งนะครับ <laughs> แล้วมันขึ้น100เท่าจาก1ล้านก็เป็น100ล้านนะ ฟังดูง่ายดีนะ ผมจะพยายามทำตามให้ได้นะ เพราะว่าผมก็ road to สู่100ล้านเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็วิธีก็คือผมคิดว่าเบื้องต้นก็คือต้อง เก็บตังค์ก่อนนะครับ เก็บตังค์นะครับ แล้วก็หาความรู้แล้วก็เริ่มลงทุนนะครับ ก็ฝากหนังสือนะครับ เปลี่ยนชีวิตการลงทุนด้วย VI Habit นะครับ เป็นหนังสือของผมเองนะ แล้วผมจริงๆก็มีหนังสือเขียนเยอะแยะมากมายนะ ดูที่ตะกร้าได้เลยนะ แล้วก็มีหนังสือที่ผมแนะนำอยากให้เพื่อนๆลองอ่านด้วยนะครับ ก็ติดตามกันได้ที่ตรงตะกร้า นะครับ ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ